สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารให้ดูนะ แต่จะพามาดูเครื่องซักผ้าของสวีเดนนะคะ อันนี้เป็นที่สแกนกุญแจเพื่อที่จะเข้าไปในห้องซักผ้าเนาะ พอดีเราอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมันก็ไม่ได้มีเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องนะคะ เราก็จะมาใช้ห้องส่วนรวมข้างล่างนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แล้วก็มีตะกร้าเน่าของเราอยู่หนึ่งใบ ตะกร้าสู้ชีวิตมาก ตรงนี้เขาก็จะมีอ่างให้เราใช้ซักมือได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องซักผ้าทางฝั่งนี้นะคะ ลืมแจ้งไปเนอะว่าจริงๆห้องเนี้ยเราต้อง book เวลามา เพราะฉะนั้นทั้งห้องเนี้ยเราก็จะใช้ได้ทุกอย่างเลย เครื่องซักผ้าทั้งสองเครื่องเราใช้เองคนเดียวเลยนะคะ มีหลายโหมดเหมือนกัน อ่าตรงนี้เป็นอิตาก้านี่มีประโยชน์มาก เราเข็นเสื้อผ้าได้ตามสบายเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องอบผ้านะคะ อันนี้อุณหภูมิจะค่อนข้างสูงหน่อย ก็จะใช้อบผ้าหนา ส่วนถัดมาตู้นี้จะเป็นตู้อบผ้าเหมือนกัน แต่ว่ามันจะให้ความร้อนที่ต่ำกว่า ซึ่งเครื่องเนี้ยมันจะไม่ได้ร้อนเท่าเครื่องอบผ้าตัวเมื่อกี้เนาะ มันก็จะแบบเหมาะกับผ้าไหมพรมเสื้อเบาบาง มันจะได้ไม่หดเป็นเสื้อไซส์หมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะกับการตากผ้าแทนการตากแดดเหมือนบ้านเราเนาะ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีแดด ข้างๆก็จะเป็นตัวยาวๆไว้สำหรับพับผ้านะคะ ก็พากันมาดูเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ